เจ้ามากไพ่น่ะเจ้าคือบ่อไพ่นี่มาเป็นพ่อเโฮาวหลดเจ้าเล่นไพ่แต่ตอนพ่อเฮายังจนตอนนี้พ่อเขาจนบ่ยังละมึงเป็นลูกได้บ่ดเป็นผัวกูได้นาดผัวกูกูยังไปจูดทิมละได้มแม่กูซีเด้อกันมาพ่อแม่กูนี่นี่กูเรียกใจเด้ฮัลโหลเซลอันตัวยุใส่เซลอันเทามีแนวรบกวนตัวหน่อยนึงเซลอันตัวมีเงินนะโอนให้เฮายืมบอ อะไรไปนายเจ้าเอาจากร้านหนึ่งเป็นยังไงล่ะแม่เขาเสียเซลโอ้แม่นวะโอ้เซลจดังเซลเจดังเซลเขาโอนให้เจ้าเด้อโดยเซลใจเด้อเดี๋ยวโอนให้เซลเจด้งเซลดีจังไปเลยโดยเป็นแน่ใดลูกได้อยู่อ่ะก็ได้แล้วเนาะเ้าอุตส่าห์ทุตัวมือเขานี่เป็นแน่ใดเจ้าคือเสียดูแท้ซ่วงนี่นะอ้าวแบบกะนนี้เนาะลิ้นไผ่ก็มีได้มีเสียตัวบ่ ขันลินได้ทุกมือมึงก็รวยตบบอกว่าไอ้กูใจ้มึงไปยืมเงินคนเฮ็ดยังคันกูได้ทุกมือน่ะเสียเจ้ากว่เสียโพเสียโพเจนนั่งอยู่นี่สามมือสามคืนแล้วนี่น่ะคำอยู่คอเจ้ากับจนบอยัางล้วนี่เฮ็ดแนวไหนกูมักเนาะแนวอาชีพกูเนาะแล้วมึงจะให้กูไปเฮ็ดอาชีพอีหยังไพ่นี่น่ะมันเข้าหัวเส้นเลือดกูนะขึ้นหัวสมองกูแล้วเวลานอนกูยังอ่านฝันว่าตีไพ่เลยขันเจ้ามักไพ่น่ะเจ้าคือบอไพ่นี่มาเป็นโพฮาลลด เจ้าเล่นไพ่แะต่อนพ่อเขาหยังจนตอนนี้พ่อเขาจนบ่ยังละฮ่ามึงคือมาเก่งส่กูคักแทะคือมาขึ้นเสียงจะกูคักแคะมึงเป็นลูกได้บ่แเ่นผัวกูได้ขนาดผัวกูกูยังไปจูดทิมเละได้เดี๋ยวมาแอบกับกูได้น้ำหน้าลูกได้ี่แม่กูเส้อกันมาพ่อแม่กูนี่ี่กูเลือใจเด้อตโตมึงมาขึ้นสะกูอยู่นี่วะมะมึงเป็นลูกกูเด้อมึงเป็นลูกกูเด้อมึงบ่เป็นพ่อกูมึงม่แม่นหัวกูเด้อมักลูกเด้อ กูเสียมึงไม่น่าที่มาซองกันไหมกูเล่นเอาซองไม่ลูกนี่นี่สู้ี่เล่นกับโมเล่นกูละหาลงนี่นี่ล้วพีกกันอยู่สีข่ขากันได้บ่โอ้ยกูละศูนย์เดี๋ยวนี่เห็นบ่นี่อีดาวมันให้กูอยู่นี่อยู่ใช้เงินล้านนึงเขาโอนมาแล้ว,วบ่ฮี่โอนมาให้กูให้เสียเงินนี่นะมแม่กูเดอ้อแม่กูเดอ้อท้องไว้ท้องไว้เอาเอาไป กระจังสั้นตัวลูกจะค่อยว่าเป็นลูกแม่และเนาะเออจะเลื่อนแล้วละ่ะนี่แม่แบบนี้เออลูกเสื้อแม่เลยนะแม่เลี้ยงลูกนะ่ะเกาไข่นี่แหละเลี้ยงลูกนะ่ะเลี้ยงมาจนใหญ่นะ่ะใอ่มึงมานั่งเหียงกูสดๆ,ๆอยู่นี่นี่นะเอาเดาเออ,เ,อ,อเสื้อเจ้าสีนั่งฟฝ้าเจ้าอยู่นี่ละ่ะตามใจคุณลูกปุ้ยซ้ำตอนนี้เด้อ บวไหวแล้วสามมือสามคืนแล้วกูเก็บรังเก็บแอววแห้งปวดขาเลยนะบวไหวเด้อตานี่กูพอเด้อโจได้เงินได้คำกูแล้วมึงจะมาลิ้นหัววะเจ็บมันเจ็บนี่วะแย่จังได้เจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บแอวววะโอ้ยอีห่ามึงกูจะทำท่าจังไดกูอยู่กับมึงสามมือสามคืนแล้วกูเก็บลังเก็บแอววเก็บบันดงพ่อเนี่ยทุกมือเนีเก็บแท้เก็บมาขาแข้งลึงนี่น่ะกูบ่ไหวอีหลีเอาเอาจังซี่คันว่ามึงเจ็บอีหลีนะ นี่กูชิทิมสะพ้ายกูนี่กูบ,บุตรีดอกนี่เอาลาซาหยาพื้นเมืองปวดประดงนี่ไปกินซับพคุณเนี่ยมันดีลายอย่างปวดข้อเข่าเสื่อมปวดข้อแข้งข้อขาเจ็บเส้นเจ็บเอ็นนี่เอาไปกินมันดีฮอดกระดูกทับเส้นประสาทพุนนะมันดีม,ด,มดประดองประดงนะกูเตกี้นะขากูขาไข้อึ้งลึงนี่นะคันมันบ่ดีนะกูบ่มานั่งนํมือฮอดสามมือสามคืนดอกเงินเสียสั่มเดกูกับ่วันนะคันกูเจ็บกูปวดกูต้องได้กิน <c oughs> มามามาแล้วเราบอเอาตี๋ตี๋แบนี้นะ่ะเอาซีชวนบอกซีชวนแล้วบอเอาบอกโกชวนซะน่ะเฮ้ยจะไม่เพิ่นหักกันเนาะบ่หักจังไดเนาะกูม,มีเสี่ยวผู้เดียวนี้ <c oughs> เอ๊ะปุ้ยกูกินอีกแล้วโอ้ยยล้กูหมานวะน,น,นี้ลนะ่ะตาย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 โอ้ยอีห่านี่กินซิปตาซ่อนละมึงก็พูดโพดตีบอไม่หยังไม่หยังเดีย๋ยวมึงคอยอีกละ เงินล้านหนึ่งหมืนละเรือสองพันเฮ้ยแม่กูเด้อแม่กูเด้อกับแม่ล่ะลูกกับแม่มึงล่ะนี่นะมึงมีหน้าที่ไปซอกยืมไหมกูอีกนี่นะมันมดดกันนี่เลือสองพันเก็บนี่ซอกยืมมาก็หู้ต่ออาซีบแม่มึงนะเฮ้ยกูว่านะแม่กูเด้อแม่กูเด้อกูอีกแล้วฮัลโหลเซียวแม่กูเสียอีกแล้วเฮ่ บริษัท BSS อนไลน์ Online, ผู้ผลิตและจำหน่ายลาซาหยาเพื้นเมืองปวประดงปวข้อเสื่อมปวประดงคอประดงเสน้นกระดูกทับเส้นประสาทดีเจ็บเส้นเจ็บเอ็นดีกระเพาะทุกชนิดกระเพาะล้ำไส้กระเพาะพอ,อักเสบจัดจำหน่ายโดยบริษัท BSS อนไลน์ Online, จำกัดผู้เดียวสถานที่ตั้งอยู่บ้านพะะขาวเมืองไซทานีนครหล,ลวงเวียงจันทร์